บ้านไร่อุ่นไอรัก ตอนอวสานทางด้านศาลเก่าท้ายไร่ เสียงปืนดังกึกก้องสลับกับความเงียบ คล้ายกับการรอคอยช่วงชิงชัย ไอ้พวกคนที่อยู่ในพ่อกำนัน นั่นมันเรียกโบสถ์หรืออะไรครับ ผู้หมวดพิทักษ์ตะโกนไม่ทันจบ ก็หันมาถามกำนันเข้ม ชาวบ้านเรียกศาลเก่าครับ ว่าแต่หน้าตาคุณตำรวจนี่ยิ่งดูก็ยิ่งคุ้นนะครับ กำนันถามกลับอย่างไม่ค่อยแน่ใจทำเอาแววหวานต้องถอนใจ จะบอกอะไรวะ พวกกูรอฟังอยู่ เสียงดังสวนมาจากด้านในโบสถ์เก่าด้วยความสงสัย ทว่าสำเนียงที่ได้ยิน ฟังก็รู้ว่าไม่ใช่คนไทยแน่ๆสี่เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะ ดาบ มัวแต่คุยกับพ่อตา พ่อกำนันเพลินไปหน่อย หมวดพิทักษ์หันไปถามดาบมืดที่กำลังทำหน้าเซ็งไม่แพ้กับแววหวาน ตอบกลับมาอย่างเคืองๆ บอกให้ยกมือขึ้น แล้วค่อยเดินออกมาไงผู้หมวด ไอ้คนข้างในน่ะ ยกมือขึ้น แล้วเดินออกมามอบตัว เจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้วโว้ย พวกตำรวจนะเหรอ เข้ามาสิวะ จะได้ยิงให้พรุนเลย แค่ปืนสั้นจะมาจับคนถือปืนกลเหรอ ฝันไปเถอะ จะมอบตัวหรือจะตายอยู่ข้างใน ข้ามีสองทางเลือกให้โว้ย เสียงจากอีกฟากตะคอกดังลั่น แต่ไอ้ต่างด้าวที่อยู่ข้างในโบสถ์เหล่านั้นกลับพากันหัวเราะลั่น พวกมันตะคอกกลับไปเยอะเย้ยด้วยสำเนียงสุดแปร่ง ทางพวกแกยิ่งมีแต่ปืนแก๊ปปืนสั้น ถ้าขืนยังไม่ถอยไป รับรองได้เป็นผีเฝ้าที่นี่แน่ๆ สรุปเลือกตายใช่ไหมล่ะ งั้นก็ย่อมได้เสียงระเบิดที่ดัง ดักเส้นทางที่พวกมันจะหนีไปทางด้านหลัง เสียงปืน M16 ดังรัวเป็นพืชพร้อมกันชุดใหญ่ ก่อนจะมีเสียงร้องขอชีวิตดังออกมาจากทางด้านใน ยอมแล้ว ยอมแล้ว โธ่มีระเบิด มีอาวุธดีๆก็ไม่บอก อย่าทำพวกเราเลย ยอมแล้วจ้า แต่ก็มีเสียงตะโกนจากผู้หมวดขัดไป ดังลั่น เฮ้ย ไอ้พวกที่มีระเบิด มีอาวุธสงคราม รีบวางลง แล้วรีบมอบตัวเดี๋ยวนี้ ออกมาพร้อมกันกับไอ้พวกในศาลเก่านั่นเลย แม้กระทั่งดาบมืดที่ปกติจะรอให้คำปรึกษาอยู่ใกล้ๆ ยังรีบถอยกรูดไปหลบหลังต้นยางแถวที่ห่างออกไป ฉิบหายละหมวด ไปขู่เขาแบบนั้นเดี๋ยวก็โดนระเบิดตูมเข้าใส่ หาชิ้นส่วนไม่เจอเท่านั้น ทั้งกำนันและคนอื่นๆ ก็ใจหายใจคว่ำพากันหลบตามดาบมืดไปติดๆ สรุปต้องมอบตัวไหมวะ แล้วต้องไปมอบทางไหนวะ งงไปหมดแล้วเนี่ย เสียงคนข้างในโบสถ์ถามอย่างสุดงง พอมันทำท่าจะแอบคลานหลบไปด้านหลัง เสียงระเบิดก็ดังขึ้นอีกลูก ดักทางไว้ จนพวกมันรีบกลับเข้าไปซุกตัวอยู่ที่เดิม ฮือฮือยอมแล้ว อย่าฆ่าพวกผมเลย ถ้าพวกเจ้านายตกลงกันได้แล้ว ก็บอกมาว่าจะให้พวกเรามอบตัวกับใครละกันนะ เสียงร้องไห้โฮ เหมือนจะหมดอะไรของพวกมันทำให้ผู้หมวดยิ่งได้ใจกำลังจะตะโกนออกไปขู่ซ้ำทว่าแววหวานกลับรีบเอามือปิดปากเขาเอาไว้จะพูดจาอะไรก็ดูฟ้าดูฝนด้วยสิไอพี่หมวด ให้ทางนั้นเขารวบตัวพวกมันไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันพ่อหวานก็บอกอยู่ว่าพวกเดียวกันนี่คะคำพูดเหมือนปะกาสิทธิ์ในเวลาอีกไม่ถึง20 นาทีก็ได้ยินเสียงตะโกนกลับมาจับได้หมดแล้วมี5 คน โดนยิงสาหัสหนึ่งกำนันรีบผละเดินออกมายืนเด่น แอคท่าราวกับตัวเองเป็นคนจับได้เสียเอง คณะทั้งชาวบ้านและตำรวจที่ติดตามเมื่อเห็นท่าทางของกำนันก็ทยอยกันออกจากหลังต้นยางอย่างพร้อมเพรียงกัน ต่างชะเง้อมองไปที่อีกฟากของป่าแฝกอย่างตื่นเต้น เฮ้ยแล้วนั่นอะไรวะไอ้คุณตำรวจ กำนันตะคอก เมื่อหันกลับมาเห็นว่าลูกสาวตัวเองยืนกอดแขนตำรวจหน้าตีราวกับคู่รักทำเอาแววหวานที่ลืมตัวต้องรีบปล่อยมือถอยออกห่างเมื่อกี้หวานสะดุดจะพ่อเลยคว้าแขนพี่หมวดเอาไว้ได้พอดีเลยแหะแหะ เฮ้ยลูกสาวข้าเป็นคนสะดุดแล้วเองน่ะหน้าแดงทำไมวะไอ้หน้าตีกำนันอารมณ์ฉุนเฉียว หันไปถามหมวดพิทักษ์ด้วยสรรพนามที่เปลี่ยนไป เพราะตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วกำนันเลยเพิ่งจะมีเวลาฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ ยายพิมพ์เธออยู่ที่นั่นหรือเปล่าน่ะ หมวดรีบแซงตะโกนเสียงดังทว่าเมื่อหันกลับมาทางกำนันเข้มที่ยังมองหน้าเขาเขม็งก็ต้องยิ้มเจือนๆพิมพ์อยู่ทางนี้เสียงตะโกนออกมาจากทางลาดลงต่ำ ที่ถัดไปจากโบสถ์ทำให้ต้องใช้วิธีตะโกนถามกันอย่างวุ่นวายฟังกันไม่ได้สับพิมพ์ประภาประคองพ่อเลี้ยงตะวันพากันเดินอ้อมไปทางด้านหลัง ที่มีรถจิ๊บและปิกอัพจอดอยู่ท้ายทุ่งแล้วได้ยินเสียงเรียก จึงแน่ใจว่าสถานการณ์คงปลอดภัย ยิ่งพอเดินเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นหูก็ยิ่งแน่ใจ แม่เลี้ยงไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับเอ๊ะนั่นพ่อเลี้ยงไม่ใช่หรือครับฉันไม่เป็นอะไรหรอกพี่ชิดแต่พ่อเลี้ยงถูกยิงแขนเกือบขาดเนี่ยเธอบอกพร้อมกับหันไปมองพ่อเลี้ยงที่เลือดก็หยุดไหลนานแล้วเปิดแผลออกมาดูก็แค่ถากเหมือนหนามเกี่ยวทว่าทำตัวออเซาะไม่เลิกหลอกให้เธอประคองเดินแล้วเขาก็เอาเปรียบด้วยการหอมแก้มเธอมาตลอดทางราวกับเด็กขี้เห่อนั่นหนูพิมพ์ใช่หรือเปล่าน่ะเสียงดังทุ้มทักขึ้น เมื่อพิมพ์ประภาหันไปมองก็ปล่อยมือออกจากแขนพ่อเลี้ยงจนเซหลุนหลุนยกมือไหว้อย่างประหม่า ไม่คิดว่าจะได้เจอกับท่านในสถานที่แห่งนี้ คุณลุงสวัสดีค่ะไหว้พระเถอะลูก ว่าแต่หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน เธอเป็นอุ๊บพ่อเลี้ยงจะพูดแสดงสถานะ แต่พิมพ์ประภารีบเอามือปิดปากเขาไว้ก่อนเรื่องมันยาวค่ะคุณลุงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะถ้าคุณลุงมีเวลา ได้สิลูก อ้าวพวกทางนั้นเดินมากันแล้วลุงจับไอ้พวกโจรลักลอบขนยาเสพติดได้น่ะ เดี๋ยวลุงเอาอาวุธหนักไปเก็บที่ท้ายรถก่อนแล้วจะกลับมาคุยด้วยนะชายในชุดซาฟารีพูดอย่างอารมณ์ดีแต่พอหันกลับไปมองพวกที่ถูกจับมัด นั่งเรียงแถวอยู่ กลับมองด้วยแววตาที่ดุ ราวกับเสือ ก่อนจะหันหลังแบกปืนยิงลูกระเบิดเดินผิวปากไปที่รถจิ๊บอย่างอารมณ์ดี น้องหวาน พ่อเลี้ยงเรียกชื่อคนที่เดินเคียงคู่มากับกำนันด้วยน้ำเสียงเบาเหมือนคุยกับตัวเอง ทำไมคะพ่อเลี้ยงทำหน้าละห้อย ดูเหมือนเสียใจขนาดนี้ พิมพ์ยอมถอยเองก็ได้นะ พิมพ์ประภาพูด เธอไม่ได้ประชด แต่ในใจก็รู้สึกผิด ที่หลงรักคนที่มีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว คุณเราคุยกันจบแล้วนะ เรื่องนี้น่ะ พ่อเลี้ยงบอก เตรียมจะสารภาพทุกสิ่ง จะได้ทำทุกอย่างให้ชัดเจน ทว่าเมื่อแววหวานเห็นพิมพ์ประภา ก็รีบเข้ามาจับมือ เธอมองสำรวจร่างกายของเพื่อนสาวอย่างละเอียดด้วยสีหน้าที่เป็นห่วงอย่างจริงใจ คุณพิมพ์มีเลือดด้วย คุณโดนอะไรตรงไหน เจ็บตรงไหนคะ ใครมันทำรีบบอกหวานมาเร็ว พิมพ์ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่พ่อเลี้ยงถูกยิงถากที่แขนค่ะ เฮ้อ โล่งอกไปที หวานกังวลไปหมดเลยรู้ไหม แววหวานบอก กอดพิมพ์ประภาแล้วปลอบให้หายตกใจ พ่อเลี้ยงตะวันถึงกับยืนงง พยายามทำมือทำไม้ชี้ที่แขนของตัวเอง แต่ก็ไม่มีใครสนใจเลยสักนิด ไอ้หน้าตีนั่น อย่ารีบเดินหนีสิวะ ข้าแน่ใจว่าเคยเห็นหน้าเองมาก่อนแน่ๆ เสียงกำนันเข้มตวาดตามหลังหมวดพิทักษ์ จนเมื่อทุกคนเข้ามารวมกลุ่มกันครบ พ่อเลี้ยงตะวันก็สูดหายใจลึก เขาหันไปมองหน้าพิมประภาอย่างจะขอกำลังใจ แต่ก่อนที่จะอ้าปากพูด ก็ต้องชะงักที่แววหวานส่งยิ้มให้แล้วพูดขึ้นก่อน หวานรู้เรื่องทุกอย่างแล้วค่ะพี่ตะวัน หวานจะบอกกับพี่ตะวันว่าไม่เป็นอะไรนะคะ น้องหวาน พี่หลายคนที่ยืนมองอยู่ห่างๆ รู้สึกว่าฉากหนังเศร้าน่าจะกำลังเริ่ม ทำได้เพียงแกล้งยืนหันมองนกมองไม้ แต่ก็แอบเงี่ยหูฟังจนแทบจะลืมหายใจ พี่ตะวันผิด หวานก็ผิด แต่มันเป็นความผิดที่เราไม่ตั้งใจก่อนี่คะ พี่ตะวันถูกบังคับให้แต่งงาน คุณพิมพ์ก็ถูกบังคับ ส่วนหวานเองก็เผลอ เธอพูดแล้วชะงักในช่วงท้าย เผลอชอบพี่ใช่ไหมครับ ขอแนะนำตัวเลยละกัน พ่อเลี้ยงตะวันครับ ผมชื่อพิทักษ์ครับ เป็นตำรวจที่เข้ามาสืบราชการลับที่นี่ ผู้หมวดรีบเดินเข้ามายืนข้างแววหวาน มองตาพ่อเลี้ยงอย่างพยายามคาดเดา หลายวันที่ผ่านมาหมวดพิทักษ์และแววหวานแน่ใจว่า พ่อเลี้ยงตะวันแอบมองพิมพ์ประภาหวานจนมดตอม คุณพริตตี้แต่งตัวแบบนี้คุณหล่อและดูดีมากเลยนะครับ พ่อเลี้ยงเลิกคิ้ว พูดแล้วส่งยิ้มให้ หา อะไรนะ พริตตี้ ไอ้ตี นี่เองล้วงคองูเขียว แอบปลอมตัวมานอนกับลูกสาวข้าเป็นเดือนๆ ชี้ชะ วันนี้เองต้องตาย เสียงตะคอกของกำนันทำให้ทุกคนหันมองด้วยความตกใจ ภาพของกำนันที่ยกปืนลูกซองยาวขึ้นเล็งทำให้ผู้หมวดพิทักษ์รีบกระโดดหลบหลังแววหวานรวดเร็วอย่างกะลิง แมนมาก ดาบมืดยกนิ้วโป้งให้ อะไรนะพ่อเลี้ยงตะวัน เมื่อกี้ข้าได้ยินไม่ถนัดใครแต่งใครอะไรวะไม่พูดเปล่ากำนันเข้มหันกระบอกปืนส่ายไปรอบๆทำเอาพ่อเลี้ยงตะวันต้องรีบสละทุกอย่างมองหาที่ปลอดภัย เขาตัดสินใจกระโจนหลบที่ด้านหลังของแววหวานทันที แต่มีพิมประภากับหมวดพิทักษ์ยืนต่อแถวอยู่ก่อนราวกับเล่นงูกินหางโดยมีกำนันเข้มส่ายปากกระบอกปืนตาม ไม่ได้นะจ๊ะพ่ออย่ายิงพี่หมวดนะจ๊ะแววหวานบอก แต่ไม่ได้บังลูกกระสุนให้ใครเพราะเธอเห็นปากกระบอกปืนลูกซองแฝดแกว่งไปมาก็กลัวมันลั่น เลยต้องพยายามหลบซ้ายที่ขวาที่อย่างหวาดเสียว ทำไมข้าถึงจะยิงไม่ได้วะเพราะหวานท้องกับพี่หมวดแล้วจ้ะพ่อคำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ยิ่งตัวกำนันเข้มเองถึงกับเข่าอ่อนทำอะไรไม่ถูก อะไรนะหนูท้องหรือลูกดีดีดีเสียงพูดขัดมาจากชายชุดซาฟารีมาจากด้านหลัง ทำเอากำนันเข้มหน้าเจือนรู้สึกทั้งเจ็บทั้งอายแต่ทำอะไรไม่ได้ จนเมื่อผู้หมวดพิทักษ์ได้ยินเสียงก็จำได้หันไปทักอย่างตกใจเตีย คุณพ่อชายในชุดซาฟารีหันมองค้อนก่อนจะยิ้มออกที่อีกฝ่ายเรียกสมฐานะของตนเองอะไรนะไอ้นาตีท่านผบ.น่ะเหรอคือพ่อของเองเฮ้อใครมียาดมเอามาทีข้าจะเป็นลม เอาหน้ากำนัน ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วไอ้ดงร้างนั่นน่ะ ก็คงปรับปรุงและสร้างวัดง่ายขึ้นแล้วจริงไหมกำนันอึกอักจนอีกฝ่ายชี้มือให้ดูที่หลังไร่ของกำนันถัดไปยาวสุดลูกหูลูกตาไร่ที่ร้างๆนั่นน่ะของผมทั้งหมดทางนี้ก็ด้วยบุกเบิกกันไว้ตั้งแต่รุ่นคุณปู่จนได้โฉนดครบถ้วนเห็นมีคนบอกว่ากำนันตามหาเจ้าของอยู่นี่นาตอนนี้เรือจะล่มในหนองแล้วนี่ครับกำนันช่วยผมรื้อศาลเก่านี้ให้เสร็จชาวบ้านจะได้เลิกกลัวกันสักทีดีกว่าปล่อยจนรกร้างให้เป็นเส้นทางขนยาและที่ซ่องสุมแบบนี้ก็วินวินแล้วไม่ใช่เหรอครับ กำนันมองหน้าไอ้ตีกับลูกสาวไปมาอยู่ครู่ก็ถอนหายใจ พยักหน้ายอมรับด้วยท่าทางไม่เต็มใจนัก ทั้งที่จริงแกแทบกระโดดโลดเต้นอยู่ในใจ ตั้งแต่รู้ว่าจะได้ดองกับระดับบิ๊กทหารที่แม้แต่นักการเมืองยังให้ความเกรงใจเมื่อค่ำคืนผ่านพ้นจวบจนแสงแรกแห่งอรุณรุ่งผ่านกลายเข้ามาอีกวันและอีกหลายๆวันพิมประภายืนอยู่ที่ระเบียงทอดสายตามองไปอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งพ่อเลี้ยงเดินเข้ามารวบกอดเธอหลวมๆจากด้านหลังไม่น่าเชื่อว่าทุกอย่างมันจะลงตัวได้นะคะพิมประภาบอกหันไปมองสามีที่เธอไม่คิดเลยว่าจะรู้สึกหลงรักเขาได้มากขนาดนี้ครับที่รักว่าแต่ทำไมถึงได้ตื่นเช้านักล่ะครับวันนี้ ตาหนูดิ้นแรงนะคะ สงสัยคงอยากจะออกมาดูอาทิตย์ขึ้นแล้วมั้งคะ เธอบอก เอามือลูบท้องที่โตจนใกล้คลอด สมองนึกไปถึงสิ่งที่สามีหวงแหนก็ทำหน้ายู่ คุณสามีคะ ไอ้ลิ้นชักที่หวงนักหวงหนา ห้ามไม่ให้พิมพ์เปิดดู บอกว่ามันสำคัญและเป็นของส่วนตัวน่ะพ่อเลี้ยงหน้าเจือน เขาลืมมันไปสนิท และก็ต้องสะดุ้งเมื่อพิมพ์ประภาหันมากระซิบที่ข้างหูเบาๆ หนังสือกับวิดีโอโป๊พวกนั้น ถ้าสามีไม่ยอมเอาไปทิ้งให้หมด รับรองได้เห็นดีกันแน่ บอกแล้วก็ถอนใจ เธอก็มโนเอาไว้ว่าเปิดไปแล้ว จะได้เจอหลักฐานตอนเด็กๆว่าเคยเจอ เคยรักกัน เคยช่วยชีวิตกัน เหมือนในหนังที่กำลังฮิตกันทั่วเมืองที่ไหนได้ เปิดมา ก็มีแต่ของสะสมตามแบบชายโฉดจนเธอเกือบเป็นลม คุณทนาย ป้าสงสัยจังว่ายาปลุกเซ็กนั่นทำไมมันถึง ป้าจูครับ นั่นมันยาปลุกอะไรที่ไหนกัน แค่ทำให้เคลิ้มผ่อนคลาย จากอะไรที่พยายามปิดบังตัวเองเอาไว้เท่านั้นครับ คล้ายๆ ยากล่อมประสาทอ่อนๆ คนง่วงก็เป็นแค่ยานอนหลับ คนเครียดก็ช่วยให้ผ่อนคลายครับ อ้าว แล้วพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงล่ะคะ ดูจากผลงานแล้ว คงแอบปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบมั้งครับ คงหื่นพอกันทั้งผัวทั้งเมีย พอเคลิ้มก็เลยคิดแต่จะย่องเข้าหากันไม่ยอมหลับยอมนอนแบบนี้ ทนายสูงวัยพูดแล้วก็หัวเราะร่วน ก่อนจะวางสายโทรศัพท์ไปอีกครั้ง